มาได้เดินเข้าห้องมาเลยลูกมาเดินเข้าห้องมาเลยค่ะ เดินเข้าห้องมาเรียบร้อยนะคะเดินมาเลยลูกมา นี่ทำมาเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
แก้วก่อนใช่ไหมคะเอาหยิบแก้วหนึ่งใบค่ะ เอาพร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
หนึ่งสองสาม
ถ้าใจ
กลางทุ่ง ทุ่งทุ่งทุ่งนั่นละก็จูงไปเอง ยามนี้แหละตุยเอ้ยที่ใครเขาชมว่าใบนะคะสองใบลูกพร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้ว
พร้อมพร้อมหรือยังคะพร้อมแล้วหนึ่ง สองสามฝนตกตุยตุยเจ้าตุยใครมากลางทุ่ง สิงสิง งนั่นแล้วก็จูงไปเองเร่งเร่งเร่งเจ้าเองจะลุกมาหรืออ้าวหยุดพร้อมค่ะ วางแก้วนะคะให้เรียบร้อยลูก เก่งมากค่ะลูก เอาแก้ววางไหนคะวางตรงกลางหรือวางตรงกลางเรียบร้อยเลยนะคะ วางตรงไหนลูกดูสิคะเพื่อนวางตรงไหนดูสิลูก เอาเมื่อกี้เราเราคับซองเรียบร้อยแล้วเมื่อกี้สนามเรียกว่าคับซองประเดี๋ยวเรามาเรียนทบทวนเรื่องอะไรคะ อะไรคะลูกเอาดูในกระดานค่ะเอาหันหน้ามาเก้าอี้วางยังไงลูกเวลาเรียนหันนี้หันยังไงลูกหันให้ดีสิคะ มาค่ะ เอาเบาๆแล้วนั่งลงนะคะ เอามือวางไว้บนอ่านั่งตัวตรงค่ะอ่านตามคุณครูก่อนหนึ่งเที่ยวนะคะ สระอายไม้ม้วน ผู้ใหญ่หาผ้าใหม่เล่าท่องอย่าละเลี่ยง
เราต้องอย่าละเลี่ยง
ยี่สิบม้วนจำจงดี
ยี่สิบม้วนจำตรงดี
วันนี้เราเรียนเรื่องอะไรคะสระอะไรลูก
ครับ
ครับสระไอไม้ม้วนค่ะสระไอไม้ม้วนมีกี่ม้วนลูก
ยี่สิบม้วน
ยี่สิบม้วนค่ะอ่าม้วนอะไรคะลูกดูซิตัวอะไรคะ
ยาย
อะไรคะ
ยาย
อะไรใจ
ใฝ่ใจ
ใจ
ใจ
หลงไหล
หลงไหล
ใคร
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 ใบ
ใบ
ใส
ใส
ใด ใช่
ใช่
ใต้
ใต้
ใบ
ใบ
ใย
ใย
ใกล้
ใกล้
นี่คือทั้งหมดกี่ม้วนคะนับสิลูก
หนึ่งสองสาม เจ็ดแปดเก้ายี่สิบ
อ่ายี่สิบม้วนไหนใครอาสาสมัครมาอ่านให้เพื่อนฟังและเพื่อนอ่านตามเอาตบมือให้น้องเยนนี่ดังๆค่ะ อ่านดังๆลูกช้าๆนะคะ
สระไอไม้ม้วน สระไอไม้ม้วน ผู้ใหญ่หาผ้าใหม่ ผู้ใหญ่หาผ้าใหม่ ให้สะใภ้ใจของคอ ให้สะใภ้ใจของ อย่ารักเรียก ลาต้องอย่าละเอียง ยี่สิบม้วนจำจงดี ยี่สิบม้วนจำจงดี
เอาเก่งมากลูกปรบมือให้เพื่อนดังๆค่ะ เอาอีกครั้งหนึ่งนะคะอ่านพร้อมกันคุณครูกับคุณครูนะคะ หนึ่งสองสามสระไอไม้
ม้วน
ผู้ใหญ่หาผ้าใหม่เข้าช่องอย่าละเลี่ยงยี่สิบม้วนจำจงดีเอาละค่ะนักเรียนเก่งมากนะคะนักเรียนจำได้ยังลูกสระไอไม้ม้วนจำได้ไหมคะ
จำได้แล้วค่ะ
ไหนใครจำได้ยกมือขึ้นค่ะไหนใครท่องได้แล้วด้วยยกมือค่ะ จำได้นะคะประเดี๋ยวคุณครูอย่านักเรียนเนี่ยเขียนลงไปในกระดาษ นะคะในกระดาษแผ่นนี้ที่คุณครูเตรียมไว้แล้วนะคะวันนี้เราเรียนเรื่องสระไอไม้ม้วนนะคะเอาหันกลับไปนะคะที่เดิมค่ะยกเบาๆนะคะ เอานั่งลงค่ะเอาหันมาทางนี้นะคะทีนี้ เอาดูนะคะ นักเรียนดูนะคะนี่สระอะไรลูกเนี่ย สระไอไม้ม้วนทีนี้คุณครูมีวงดอกไม้อยู่ใช่ไหมคะให้นักเรียนเขียน สระไอไม้ม้วนที่เราเรียนเมื่อกี้เนี่ยมีกี่ม้วนคะยี่สิบม้วนให้นักเรียนเนี่ยเขียนลงไปในวงกลมดอกไม้ นะคะคำไหนก็นักเรียนเลือกใส่เข้าไปทำได้ไหมคะ
ทำได้ค่ะ
ทำได้ไหมคะ
ทำได้ค่ะ
ทำได้นะคะทำได้คุณครูจะแจกให้คนละหนึ่งแผ่นแล้วเขียนแล้วก็ระบายสีแล้วก็ตัดด้วยนะคะทำได้ไหมคะ
ทำได้
ทำได้นะคะเอาไหนใครช่วยแจกคุณหน่อยคะได้ไหมลูกเอามาเลยค่ะหนึ่งคนแจกถาดให้หนึ่งคนค่ะ นั่งลงค่ะไม่ต้องยืนนะคะนั่งลงลูกแล้วแจกค่ะ ได้แล้วลงมือทำดินสอเขียนได้เรียบร้อย จานใส่ในถาดไว้ก่อนลูกต้องแจกก่อนแจกกระดาษก่อนค่ะเอาลงมือทำคุณครูแจกสีเมจิกให้แล้วนักเรียนใช้สีเมจิกเขียนได้เลยลูกนะคะหยิบคนละหนึ่งสีนะคะ วันนั้นแจกวันหนึ่ง ผ้าใหม่แจกวัน น้องลูกน้องไปลูกเอาเลยเร็วเร็วน้องลูกเร็วลูกน้องแบบนี้เลยไปเลย มาเร็วค่ะ ใช้สีไม้มันจะเร็วลูก น้องติดแก้วสวดแบบนี้ลูกแก้วสวดแบบนี้ ให้หลวงพ่อมาพูด ใครเสร็จแล้วใช้กรรไกรตัดเลยนะคะ เสร็จแล้วกรรไกรตัดเป็นดอกเลยลูกตัดเลยค่ะ น้องนี่กรรไกรตัดแบบนี้เลยนะลูกนะ เนี่ยตัดเป็นดอกเลยลูก ตัดเลยค่ะ เอาน้องดูนะคะใครระบายสีแบบนี้เสร็จแล้วนะลูกนะแล้วก็ลูกก็ตัดเป็นกลีบดอกเลยค่ะตัดเลย นะคะกรรไกรเนี่ยตัดเล็กๆตัดเป็นกลีบ นะคะตัดเป็นกลีบดอกมาเลยลูก ถ้านักเรียนใช้สีเมจิกจะกระดาษเปื่อยหมดเลยลูก ใช้สีไม้นะคะสีไม้มันแห้ง จะแววสวยด้วยค่ะ นักเรียนดูสิคะเห็นไหมเป็นกลีบดอกแล้วลูกเห็นไหมคะตัดมาเป็นดอกแบบนี้ลูกทำได้ไหมคะ อ่าตัดแล้ววาง ดูว่าลูกดู มีเดือกอ่ะ น้องลุกขึ้นออกมาแขวนผลงานของตัวเองนะคะทีละหนึ่งคนค่ะลูก เอามาเริ่มจากโอวัลตินก่อนนะคะ มาแขวนของผลงานตัวเองตรงนี้แขวนไว้ลูก แขวนเลยค่ะ หนีบไปเลยลูก เอาเย็นยี่ไปลูกไป เอาวันนี้เราเรียนเรื่องสระไอไม้ม้วนนักเรียนทำผลงานเสร็จแล้วยังคะ
เสร็จแล้วค่ะ
สระไอนะคะนักเรียนก็ได้สรุปลงไปในจานกระดาษเรียบร้อยแล้วว่ามีสระอะไรบ้างวันนี้เราเรียนสระไอไม้ม้วนไปกี่ม้วนคะยี่สิบม้วนเป็นผลงานที่สวยงามมากนักเรียนปรบมือเองดังๆค่ะ เอาชั่วโมงนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะหัวหน้าบอกค่ะ
นักเรียนทำความเคารพ ขอบคุณค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะนักเรียน